ว่าแต่มี ธุระอะไรครับ
หนู อยากจะมาขอโทษอาจารย์นะคะ ที่เพื่อนหนูเขาไปแกล้งอาจารย์แบบนั้น หนูรู้ค่ะว่ามันไม่เหมาะสม หนูขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรเลยครับ จริงมันเล็กน้อยมาก ผมไม่ถือครับ แล้วนอกจากเรื่องนี้ มีอะไรอีกไหมครับ
หนูอยากจะมาปรึกษาอาจารย์เรื่องรายงานนะคะ
มันอีกตั้งนานนะจริงๆยังไม่ต้องรีบก็ได้ครับ
ก็ เดี๋ยวใกล้ๆก็จะมีคนมาปรึกษาอาจารย์เยอะ หนูกลัวว่าอาจารย์จะไม่มีเวลาให้หนูอะค่ะ หรือว่า ตอนนี้อาจารย์ไม่สะดวกหรือเปล่าคะ
เออ สะดวกครับ ผมสะดวก